การตื่นรู้ครั้งนี้จะทำให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือความรู้สึกที่ผมกำลังสัมผัสด้วยตัวของผมเอง และอยากจะแบ่งปันถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้กับพวกเราทุกคน เพื่อยืนยันว่าพวกเราทุกคนสามารถข้ามพ้นขอบเขตของอัตลักษณ์ พฤติกรรมและอุปนิสัยที่เราติดค้างหรือความเชื่อผิดๆที่ทำให้เราต้องจมปักอยู่ในโลกมายาที่ลวงหลอกเรามาตลอดเวลาอันยาวนาน มีเหตุผลสำคัญที่จะต้องบอกกับพวกเราก็คือ เราต่างตกอยู่ภายใต้ความฝันของความคิดและความรู้สึกที่มันกำลังครอบงำเรา ให้ติดกับอยู่กับการให้ค่าและการตัดสิน จนทำให้เราติดกับอยู่ในช่วงเวลานี้มานานแสนนาน หรือติดกับอยู่ในช่วงเวลานี้มาอย่างยาวนานนั่นเอง ด้วยเหตุผลนี้มันจึงเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์จำนวนไม่น้อย รวมทั้งคุณและผม พยายามที่จะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกและมายานี้เพื่อให้ค้นพบความจริงแท้ที่เราสามารถจดจำตัวเองได้ มันเป็นความรู้สึกของความมีอยู่ ซึ่งเป็นการจูนจิต หรือการเชื่อมต่อไปสู่ชีวิตที่เป็นนิรันดร์ ความรู้สึกนี้จะทำให้เราทุกคนไว้วางใจในตัวเราเองอย่างแท้จริง มันเป็นความรู้สึกของความมีชีวิตที่ทำให้ความรู้สึกของตัวเราเองได้ตื่นขึ้นจากความรู้สึกที่เราได้ไปสัมผัสกับตัวเราเอง พวกเราที่รักทุกคน เรากำลังเข้าถึงประสบการณ์และความจริงอันล้ำเลิศที่สุด ที่เรากำลังสัมผัสกับตัวเอง จะกลัวไปทำไมว่าจะสูญเสียอะไรไปสักอย่าง ก็ในเมื่อมันไม่มีอะไรเลยสักอย่าง สักสิ่งอย่างในโลกใบนี้ที่เป็นของเราจริงๆอยู่แล้ว วันนี้เราเพียงแค่รู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง อย่างที่เราไม่ต้องคอยหลอกลวงตัวเอง หรือติดกับอยู่กับการถูกหลอกหลอนจากความเชื่อที่ทำให้เราทุกข์ทรมาน มันมีหลายสิ่งที่รอคอยให้เราได้ค้นพบ บนเส้นทางแห่งการประจักษ์แจ้งแห่งชีวิต ที่พวกเราทุกคนใกล้จะบรรลุถึงความปรารถนา ที่พวกเราได้เพียรพยายาม มานานแสนนาน ข้ามภพข้ามชาติ มานับไม่ถ้วน ด้วยการต่อสู้ ดิ้นรน และการเผชิญหน้ากับสิ่งรุมเร้า ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคน จะต้องตื่นรู้กับจิตวิญญาณนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มีสติสัมปชัญญะ มันเป็นความรู้สึกของจิตใต้สำนึก ที่รู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง ด้วยความซาบซึ้ง ด้วยความตื่นโพล่งอย่างฉับพลัน ด้วยความรู้สึกของความมีชีวิตชีวา ด้วยความมีอยู่ที่ชีวิตของเราได้สัมผัสกับตัวเราเอง ดังนั้นพวกเราทุกคนได้มาถึงจุดสำคัญแห่งชีวิตแล้ว มันคือการตื่นรู้ของการเดินทางทางจิตวิญญาณ ที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย ที่เราปรารถนามานานแสนนาน สำหรับพวกเรา สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน และมันได้เกิดขึ้นกับผม และพวกเราทุกคน มันอาจจะเป็นช่วงเวลา วินาทีนี้ ลมหายใจนี้ ขณะจิตนี้ เพื่อให้เราได้สัมผัสกับอานุภาพของธาตุรู้บริสุทธิ์ที่มันสั่นสะเทือนในระดับจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน ความรู้สึกถึงชีวิตและพลังอำนาจที่แท้จริง ที่มันกำลังเปล่งประกายมีวูบวาบ ออกจากแก่นแท้ของตัวตน ออกจากแก่นแท้ของชีวิต ที่เสมือนว่าเป็นตัวเรา ด้วยเหตุฉะนี้ จึงขอให้รู้เถิดว่า วิญญาณของเราดำรงอยู่ในสภาวะที่เป็นนิรันดร์และไร้ขีดจำกัดไม่มีที่สิ้นสุด ประหนึ่งว่ามันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลในธาตุรู้อันล้ำเลิศและมหัศจรรย์นี้ เราต่างเชื่อมโยงกันและกันตลอดเวลา พวกเราที่รักทุกคน ผมอยากให้เราสัมผัสกับความรู้สึกด้วยเลือดเนื้อ ชีวิต ดวงวิญญาณ ด้วยความใฝ่ฝัน และความปรารถนาที่เราโหยหามานานแสนนาน มันได้บรรลุถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว ในวินาทีนี้ เมื่อเราค้นพบความรู้สึกที่แท้จริง ผ่านลมหายใจ ผ่านความตระหนักรู้ในตัวเราเอง เริ่มต้นที่ความรู้สึกนี้พร้อมๆกับผม เริ่มต้นเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เริ่มต้นที่เราจะรู้สึกถึงความรักในจิตวิญญาณ รักในทุกสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของเรา และรู้สึกในทุกสิ่งที่เรารู้สึกถึงความมีอยู่ และความรู้สึกที่เรารู้สึกในธรรมชาติ และสรรพสิ่งนี้ มันจะเป็นเสมือนการเชื่อมต่อที่ทำให้เราสามารถยินยอมรักตัวเองอย่างหมดหัวใจ ที่จะรักทุกๆคน และทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่รอบๆตัวเรา อย่างไม่มีการตัดสินชี้ผิดถูก เมื่อใดก็ตามที่เราตระหนักรู้ถึงความรักที่เต็มเปี่ยม ล้นทะลักอยู่ในหัวใจของเรา เราจะรู้สึกถึงพลังอำนาจที่ลึกซึ้งของชีวิต อย่างไม่มีข้อสงสัย เราจะเป็นอิสระจากความยุ่งยาก ยุ่งเหยิง เราจะรู้สึกถึงชีวิตที่มันกำลังมุ่งไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ แต่มันจะเป็นไปตามธรรมชาติของชีวิตที่กำลังไหลลื่นไปสู่สภาวะที่สูงส่งตามกระบวนการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ เรากำลังเติบโต พวกเรากำลังตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และเรากำลังได้รับประสบการณ์ที่ล้ำเลิศที่สุด พวกเราที่รัก สรรพสิ่งคือพลังงาน จิตสำนึกรู้คือธาตุบริสุทธิ์ของพลังงานที่กำลังกลั่นกรองตัวมันเอง เพื่อวิวัฒนาการไปสู่ความหยั่งรู้ในระดับสูงสุดของชีวิต โลกใบนี้คือโลกมนุษย์ หรือโลกใบนี้คือโลกอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน เพียงแค่เรารู้สึกถึงความตระหนักรู้ รู้สึกถึงการตื่นรู้อีกครั้งอย่างแท้จริง เราก็จะเข้าถึงประสบการณ์อันล้ำเลิศนี้ได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ความรู้สึกที่เราสัมผัสกับอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ในระดับของจิตใต้สำนึก เราจะรู้เลยว่ามันคือส่วนหนึ่งของพระเจ้าที่สถิตอยู่ในตัวเรา มันคืออานุภาพของสนามพลังงานควอนตัมที่ทำให้จิตใต้สำนึกของเราได้เข้าสู่ความหยั่งรู้ รู้แจ้งในชีวิตอย่างไม่มีข้อสงสัย ดังนั้นการจูนจิตที่เราเรียกว่า SUPER Tuning จึงเป็นวิธีการที่ล้ำเลิศในการฝึกจิตใต้สำนึก ผ่านการทำสมาธิ ผ่านความรู้สึกในการตระหนักรู้ จากการเชื่อมต่อในขณะนี้ ไปสู่ความรับรู้ในระดับของชีวิตที่ลึกซึ้งที่เราทุกคนสามารถฝึกฝนและหยั่งรู้ได้ด้วยตัวเราเอง มันคือประสบการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนในวินาทีนี้ และผมรู้สึกถึงชีวิตที่มันกำลังผลิบาน ซาบซ่าน อยู่ในดวงวิญญาณ รู้สึกถึงความสว่างไสวและความเจิดจ้าที่มันกำลังเปล่งประกาย ในระดับจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง ขอให้เราทุกคนสัมผัสกับประสบการณ์สุดยอดนี้ร่วมกันกับผม โลกหรือดาวเคราะห์ดวงนี้ คือสถานที่ที่เดียวที่พวกเราทุกคนจะได้รับประสบการณ์ตามที่เราปรารถนา มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราสามารถผ่านบททดสอบต่างๆ และเข้าสู่การเรียนรู้สู่ประสบการณ์ที่สูงส่งที่เราเรียกว่าการรู้แจ้งในระดับจิตวิญญาณ คือการบรรลุสูงสุดในระดับของ Awakening หรือการตื่นรู้อย่างสุดขีด ที่เราเรียกว่าการตื่นรู้ในระดับของความรู้แจ้งแห่งชีวิต พวกเราที่รักทุกคนถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ในดวงวิญญาณของเรา ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รู้สึกถึงชีวิตทั้งมวลที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกของเรา ถึงเวลาแล้ว ที่การกระตุ้น DNA ผ่านการจูนจิต หรือ Super Tuning มันจะสั่นสะเทือนในระดับของประสบการณ์ใหม่ ที่ทำให้เราสามารถสัมผัสกับสติปัญญา หรือความหยั่งรู้ของชีวิตได้อย่างชัดเจนที่สุด ซึ่งมันกำลังเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนในขณะนี้แล้ว ในวินาทีนี้แล้ว ด้วยการเริ่มต้นจากการจูนจิต หรือเชื่อมต่อกับดวงตาที่3ผ่านต่อมไพเนียลที่กลางหน้าผาก หรือสู่ต่อมพิทูอิตาลี ที่เชื่อมไปสู่ต่อมแกนดูล่าในใจกลางสมอง จนทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี หรือเกิดปฏิกิริยาทางเซลล์อะตอม ที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้สามารถบรรลุถึงความจริงที่ลึกซึ้งในระดับที่เราสามารถจดจำตัวเองได้ว่า เราเป็นใคร มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และเรามีชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ด้วยวัตถุประสงค์ที่สูงส่งอย่างแท้จริง เราจึงสามารถที่จะจดจำและรับรู้ถึงภารกิจที่ล้ำเลิศของเราได้ นี่คือการยืนยันถึงชีวิตที่แท้จริงของพวกเราทุกคน โปรดมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก และสั่นสะเทือนอานุภาพของดวงวิญญาณของเรา จากความร่าเริง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความเมตตากรุณา และความรักอันบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่เราสั่นสะเทือนอานุภาพของสนามพลังงานที่เข้มข้น นั่นหมายความว่า เรากำลังถ่ายทอดกระแสพลังงานแห่งจักรวาลอันบริสุทธิ์ ให้กับผู้คน ให้กับโลก และย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเองอย่างแท้จริง นี่คือวิธีการที่ล้ำเลิศที่สุดในการจูนจิต Super Tuning ที่พวกเราทุกคนสามารถค้นพบประสบการณ์สุดยอดที่สุดที่เกิดขึ้นกับพวกเราเพียงชั่วข้ามคืน หรือเพียงชั่วพริบตาที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ พวกเรา กำลังคืนสู่ความสมดุลและความสอดคล้องกลมกลืนในชั่วพริบตา พวกเรากำลังใช้ช่วงเวลานี้ เพื่อที่จะหลอมรวมพลังงานอำนาจของจิตใต้สำนึก ในระดับพระเจ้า เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาญาณหรือธาตุรู้อันบริสุทธิ์ของเรานั่นเอง นี่คือช่วงเวลาที่พวกเราจะผ่านพ้นบททดสอบอย่างหนักหน่วง ช่วงเวลาที่เราจะได้รับบทเรียนและประสบการณ์ที่ทำให้เราสามารถละทิ้งชีวิตในรูปแบบเก่าๆไว้เบื้องหลัง ณ เวลานี้ วินาทีนี้ การตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิต บนวิถีทางใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นในระดับจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน มันคือการเข้าถึงวิถีแห่งความมีอธิปไตย ซึ่ง จะนำพวกเราทุกคนไปสู่สันติสุขที่แท้จริง ฉะนั้นการปลดเปลื้องพันธนาการที่มันร้อยรัด จากมายาหรือเกมทั้งหลายที่เราเคยเล่นอยู่ด้วยความหมกมุ่นและงมงายมันได้สิ้นสุดลงแล้ว จากเงื่อนไขที่เราปล่อยวาง และปลดเปลื้องพันธกิจทั้งหมดนั้นด้วยสติปัญญาอันลึกซึ้งของเรา เราต่างค้นพบวิธีการที่เหนือกว่า และการผ่านพ้นชีวิตในโลกใบเก่า ด้วยความไม่ยี่หร่า ด้วยการปล่อยวาง และก้าวข้ามมันมาสู่โลกใหม่ สำนึกที่เหนือกว่าคือความรัก และหัวใจที่มีสติปัญญาอันเบิกบาน เราต่างผ่านขั้นตอนวิวัฒนาการที่จิตวิญญาณดวงนี้กำลังตระหนักรู้ถึงคุณค่าอย่างแท้จริง และนับตั้งแต่วันนี้อย่าไปสูญเสียพลังงานที่จะพยายามอธิบายถึงความเป็นเราให้กับใครอีกต่อไป เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์หรือยืนยันตัวตนที่แท้จริงของเรากับใครนอกจากตัวเราเอง การค้นพบพลังอำนาจแห่งดวงวิญญาณอันสูงสุด จะทำให้เราสามารถเข้าถึงชีวิตที่เป็นแก่นแท้ของจิตวิญญาณและมันคือภารกิจสำคัญที่สุดในชาติภพนี้ของพวกเราทุกคน ผมเชื่อและศรัทธาในชีวิต ผมปรารถนาที่จะใช้ชีวิตทุกลมหายใจ ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยความรัก และความงดงามด้วยความกรุณาและความเมตตาอย่างไม่มีเงื่อนไข ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอยู่เพื่อจะเป็นประกายของความรัก และความมีชีวิตอยู่ ตราบจนลมหายใจสุดท้าย ซึ่งมันคือความปรารถนาอันแท้จริงที่จะทำให้ผมหรือพวกเราทุกคนได้หลุดพ้นไปจากความชั่วร้ายในสิ่งที่มันมอมเมาเรามาตลอด ชีวิตที่แท้จริงนั้น ไร้ซึ่งกาลเวลา ชีวิตที่แท้จริงนั้นคือความรู้สึกที่มีชีวิตนิรันดร์ ไม่สามารถตายและสิ้นสุดลงในระดับของชีวิต เราอาจจะสิ้นสุดลงในระดับของดวงใจ และร่างกาย แต่ชีวิตของเรายังคงดำรงอยู่ตลอดไป และตลอดกาลนั่นคือความเป็นอมตะ ในระดับของจิตสำนึกรู้ที่ดำรงอยู่ในระดับของจักรวาลเพียงแค่เรารู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง เราจะสามารถเชื่อมต่อความรู้แจ้งของชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ได้โดยไม่ต้องมีข้อสงสัย ไม่ว่าพวกเราจะเป็นใคร เพียงแค่เราพร้อมแล้วที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน ออกจากการหลบซ่อนหรือหวาดกลัว ออกจากความรู้สึกที่เคยอำพรางตัวเองในความมืดมน ออกมาสู่ชีวิตที่เราจะต้องกล้าเผชิญกับความจริงที่ไม่ใช่ความฝัน และเป็นความรู้สึกของการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่เราจะต้องเปิดหัวใจของเรา ในการน้อมรับประสบการณ์นี้อย่างตรงไปตรงมา เพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เราจะเชื่อมต่อภายในให้นุ่มลึกมากยิ่งขึ้น มันคือการเชื่อมต่อที่เราเรียกว่า Super Tuning คือการเชื่อมต่อของจิตใต้สำนึก ในระดับลึกซึ้งของดวงวิญญาณ เริ่มต้นที่พวกเราทุกคน เริ่มต้นที่ผม เริ่มต้นด้วยความเร้นลับของชีวิต เพื่อเข้าถึงความหยั่งรู้ของชีวิตอย่างง่ายดาย มันคือการจูนจิตเพื่อกระตุ้นการรู้แจ้งอย่างลึกซึ้ง ที่เริ่มต้นจากภูมิปัญญาในระดับเซลล์ เริ่มต้นจากความรับรู้ ระดับอะตอม เริ่มต้นจากการสั่นสะเทือนอนุภาค ในระดับพลังของพลาสมาหรือยีน และ DNA จากเซลล์ชีวิตนับร้อย นับพันล้านล้านตัว ที่มีอยู่ในชีวิตของเรา ไปถึงดวงวิญญาณที่กำลังผลิบาน และสั่นสะเทือนสุดขีดในระดับของธาตุรู้ ซึ่งเราทุกคนจะต้องผ่านการบ่มเพาะหล่อหลอมตัวเองอย่างแท้จริง รู้สึกกับหัวใจ และดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ แต่ต้องไม่ลืมว่า เราเป็นใคร และได้ผ่านอะไรมาบ้าง ต้องไม่ลืมว่า เราทุกคนล้วนแล้วแต่มีพลังอำนาจที่มีเวทมนต์ หรือพลังจิตใต้สำนึกที่ทรงพลานุภาพ อย่ายอมแพ้ แม้ในช่วงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จงโอบกอดกับความรัก และหัวใจที่บริสุทธิ์ จงก้าวเดินบนเส้นทางของแสงสว่าง และหัวใจที่มันแข็งแกร่ง เรียนรู้ ความผิดพลาด และบทเรียนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เพื่อเติมเต็มความหมายของการมีชีวิตอยู่ให้งดงาม และทรงคุณค่าอย่างแท้จริง สัมผัสความรู้สึกนี้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับผม และจงรู้เถิดว่ามันได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้ว ประสบการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้วในเวลานี้ และจงมั่นใจว่าแก่นแท้ของหัวใจเราทุกคน คือพลังงานและแสงสว่าง คือความรัก คือความบริสุทธิ์ คือจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยสติปัญญา เพราะฉะนั้นแล้วจงเติมมันและรู้สึกกับมัน จงเติมเต็มความรู้สึกนี้ทุกๆลมหายใจ เพื่อที่จะเปล่งประกายแห่งแสงสว่างของชีวิต ให้โชติช่วงชัชวาล ผ่านชีวิตของเราไปสู่ผู้คนและดาวเคราะห์นี้ ให้สว่างไสวทั่วทั้งสากลจักรวาล นี่คือภารกิจที่พวกเราทุกคนได้รับรู้ในวินาทีนี้แล้ว
ผมชอบพูดเสมอว่า ความใฝ่ฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ลงมือทำแต่มันหมายถึงว่าเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจ หรือลาลับจากโลกนี้ แต่สำหรับผมมันหมายถึงการพิชิตหัวใจตัวเอง ถ้าบอกว่าการไปพิชิตเอเวอเรสต์คือการพิชิตหัวใจตัวเอง ก็คงกล่าวไม่ผิดนักเพราะมันคือความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ผมอยากให้พวกเราทุกคน ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นการพิชิตหัวใจตัวเองที่จุดสูงสุดของโลกที่เอเวอเรสต์นั่นเองครับ
ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER